สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มามากินข้าวปุ้นนำกันพี่น้อง ข้าวปุ้นน้ำยากะทิเด้อมื้อนี้ ผักหลายๆพี่น้อง ผักหลายๆแซ่บโลด แตงโมแก้เผ็ด ไอ้สีดาได้แตงโมมาให้หน่วยบักใหญ่กินอยู่สามมื้อพี่น้องเอ้ย น้ำยากะทิ เฮ็ดสู่หมู่เพิ่นกินกินบ่หมดเจ้าของก็เลยมากินต่อพี่น้อง มามากินนำกัน ใส่ลูกชิ้นปลา ฮ้อนๆ กินฮ้อนๆพี่น้องข้าวปุ้นก็ต้มใหม่ๆ น้ำยาก็อุ่นใหม่ๆ อุ่นใหม่ๆฮ้อนๆผักหลายๆ อันคลิปนี้อัน ก็ลืมอีกละพี่น้องเอ้ยยามใดมากินข้าวอยู่ในครัว มากินข้าวอยู่ในครัวลืมว่ามื้อนี้ปั่นผ้าเด้อพี่น้องเด้อสิมีเสียงรบกวนแหน่ อัน มันได้ตั้งโต๊ะแล้วขี้คร้านมันได้หาออกมาแล้วขี้คร้านยกไปอีก ขี้คร้านยกไปอันห้องกินข้าวพี่น้อง ก็เลยกินอยู่ในครัวนี่ล่ะ ดังกะว่าบ่เป็นละเสียงกะได้เพิ่มบักพริกอีกจักหน่อยพี่น้อง เอาสิเผ็ดเผ็ดก่อนเอาแก้ส่วงก่อนพี่น้อง อากาศบ่ดีฝนตกช่วงนี้พี่น้อง มามากินนำกันบาดนี้ มาซีมนำกันจ้า มาพี่น้องมา ข้าวปุ้นพี่น้อง ข้าวปุ้นผักได้หลาย น้ำกะทิ มาพี่น้องมากินข้าวปุ้นนำกัน กินข้าวอยู่ในครัวอีกล่ะพี่น้องมันมืด ขี้คร้านย้าย อันมื้อนี้ ลืมเลยพี่น้องมันเป็นหยังคือบังเอิญแท้ กินข้าวในครัวบ่เครื่องล้างจานกับเครื่องซักผ้า เสียงดังแน่เด้อจ้า มาละกินนก ว่าสิคะลำข้าวปุ้นพี่น้องคะลำบ่ได้ หึงๆจั่งกินก็บ่เป็นหยังหรอกเนาะ อืมเผ็ดพี่น้อง น้ำเผ็ดแล้วพริกป่นมาใส่อีก มะระขม อันนี้บ่ขม อืม เครื่องดังดังพี่น้อง เครื่องซักผ้า พี่น้องเดี๋ยวมันสิเน่า เทิงเครื่องซักผ้าดังพร้อม สิกินบักแตงโมต่อพี่น้อง อืม อืมโอ้หนัก พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า อันมันเสียงอันเครื่อง เสียงเครื่องมันดังโพด เดี๋ยวอันบ่เฮ็ดยาวพี่น้อง เดี๋ยวสิกินต่ออยู่ พ้อกันคลิปหน้าจ้า